สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชม เหรียญกลมหลวงพ่อคล้าย วาจาสิทธิ์ ปีสองห้าศูนย์ห้า ไม่รู้เช่ามาตอนไหนค้นเจอก็เลยเอามา ถ่ายคลิปไปดู จำไม่ได้เช่ามาตอนไหน เรามาลงกล้องดูกัน เห็นไหมเม็ดตาเห็นไหมสวยไหมสวยคม เม็ดตาคม หูคม เป็นสัน คางคม ร่องจมูกมีรอยกระแทกปั๊ม มีความคม ดูลายผม เห็นไหม ลายผมเดิมๆอย่างนี้เลย ลายผมอย่างนี้ มาดูใบหน้าหลวงพ่อเห็นไหมรอยยับย่นรอยขูดบล็อกเห็นไหม มีให้เห็นเห็นไหม ความไม่เรียบตึง ดูเส้นหน้าผาก โอ้โหความเป็นธรรมชาติของเส้นหน้าผาก มีรอยขูด เส้นแตกเส้นอะไรเห็นไหม ดูหูคม ใบหูคม เบ้าตาคม ไม่มีร่องรอยในการขูดบล็อกขูดอะไร เห็นไหมใบหน้าจะไม่เรียบตึงเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมใบหน้าจะไม่เรียบตึง แต่พวกปากพวกอะไรพวกนี้คมมาก ดูเส้นคอ เห็นไหมเส้นคอเส้นจีวร แต่ เหรียญเขาจะไม่ค่อยตึงเหมือนจะมีเม็ดผดเล็กๆๆเต็มเลยนะ มันมีเม็ดผดเล็กๆทั่วเหรียญเลย เหมือนเหมือนบล็อกเป็นสนิมอ่ะ เห็นไหมดูความคม ดูตัวหนังสือ หลวงพ่อคล้าย มีรอยการขูดการกระแทกปั๊มมีรอยเห็นไหม มีร่องรอย จะไม่ลื่นๆเบลอๆเห็นไหม มีความคมเขาอยู่ ดูกงจักร ดูกงจักรเขาจะมีความคมเขาอยู่ เห็นไหม กงจักรเขาจะมีความคมเขาอยู่ ลองดูตัวตัด เป็นตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ดูตรงสือเด้งๆเลยดูเห็นไหม คมเลย ดูตัวหนังสือมันคมเลย ดูที่ดูในการสร้างพระเจดีย์เห็นไหม มีร่องรอยการขูดการกระแทกปั๊มการอะไรได้เห็นได้ชัดหมดเห็นไหม มีรอยแกะซ้อนของเลขห้าเห็นไหม ดูเจดีย์ ดูหูห่วง นี่มีอะไรยากจะให้ดูความคม ของเหรียญ ของเคสเหรียญจะเบลอๆหน่อย ตัวหนังสือจะมนๆลื่นๆหน่อย ดูหน้าทีหนึ่งดูลายหน้าผากทีหนึ่ง เห็นไหมความเป็นธรรมชาติเห็นไหม ร่องรอยการขูดการอะไร เคไม่เหมือนหรอก ร่องจมูกร่องแก้มไม่ที่คมมากนะ ครับถ้าพี่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ๋อเหรียญนี้เล่นหาราคาหลักพันต้นนะ พันหนึ่งพันสองพันสาม